สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกและก็บ้าบิ่นครกนะครับรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับเราเดินสายด้านหน้านะ ชนด้านหน้าคู่กันเนี่ยได้สายแกเกรด เอ ทนแก๊สทนน้ำมันสีส้มเป็นสายยางนะไม่ใช่ พี วี ซี เพราะฉะนั้นจะทนนะจะทนแล้วเราใช้วาล์วโยก รายละเอียดวาล์วโยกก็ดูในคลิปนะมันทนทานนะครับแล้วก็ไม่สับสนเวลาใช้ นะแล้วก็เรา ลูกคุณลูกค้าสามารถ จะเอาเบ้าอะไรก็ได้ที่คุณลูกค้าต้องการจะไปขายนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ด้านล่างนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมสั่งสินค้าจากร้านตลาดไทแก๊สนะครับพอสั่งไปแล้วนะครับมีปัญหาเนี่ย ผมว่าร้านผมเนี่ยสามารถคุยกันได้สะดวกสบายนะครับเพราะว่า คุยทางไลน์แก้ปัญหาทางไลน์ส่งคลิปแก้ปัญหากันได้นะครับซึ่งปัญหามันก็ไม่มีมากอะไรครับมีที่นิดๆหน่อยๆบางทีไม่สามารถแก้ได้นะครับถ้าได้คุยกับทางผมผมก็จะ แก้ไขให้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับชมคลิปนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบ ก่อนส่งให้กับคุณลูกค้านะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดนครปฐมนครชัยศรีนะครับก็ได้สั่งเตาทำขนมครกรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับก็เป็นรุ่นบังลม บำรุงเหล็กนะครับเป็นวาล์วโยกนะครับเตาแก๊สของเราเนี่ยนะครับจะใช้วาล์วโยกนะครับวาล์วโยกเนี่ยข้อสังเกตนะครับเราจะรู้เลยว่าเปิดหรือปิดอย่างนี้ครับข้างนี้เปิดข้างนี้ปิดเอ้ยข้างนี้เปิดข้างนี้ปิดถ้าปิดก็จะขวางตัวเราถ้าเปิดก็จะชี้เข้ามาหาเรานะมีวงนอกวงในนะครับ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยเป็นวาล์วหมุนแบบนี้คุณลูกค้าจะไม่รู้ ว่าตอนนี้แก๊สเปิดหรือปิดนะครับเพราะลูกค้าเนี่ยใช้รุ่นนี้จะสับสนหน่อยพอเราเราไม่รู้นะครับว่าเราเปิดหรือปิดบางทีเนี่ยครับแก๊สเปิดไว้อยู่แล้วเราเปิดจากถังมานะเราก็ไม่รู้นะครับก็เอาปืนยิงปุ๊บเข้าไปปรากฏว่าแก๊สมันสะสมในนี้แล้วนะมันก็จะระเบิดใส่หน้านะครับ ทางร้านเลยเน้นให้เป็นวาล์วโยกอย่างนี้เลยนะครับเราสังเกตนี่ครับปิดนะ นี่ปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราปล่อยแก๊สสมมติเราเปิดจากถังนะครับรุ่นนี้มีเปิดแก๊สจากถังมาแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้แก๊สมันก็มารอแค่นี้ยังไม่เปิดนะครับยังแก๊สยังไม่สะสมในนี้เพราะงั้นก็ปลอดภัยรุ่นนี้ก็ประกอบด้วยนะครับเตาแล้วก็เดินทอไอเดินสายแก๊สอย่างดีทนแก๊สทนน้ำมันสายนี้เป็นสายยางนะครับทนแก๊สทนน้ำมันนะครับทนความดันสูงนะครับแล้วก็มี ฝาปิดนะฝาปิดอลูมิเนียมจะปิดพอดีนะครับไม่เกิน ปิดพอดีเลยเพราะเราใช้ฝาให้ตรงรุ่นนะฮะให้ตรงรุ่นเพื่อว่าบางถ้าเกิดเป็นฝาแบบอื่นบางทีมันไม่ตรงรุ่นแล้วก็มันจะปิดไม่พอดีกันนะครับส่วนเบ้าขนมครกนะครับคุณลูกค้าเขาเลือกเอาตาไก่ สังเกตดูตาไก่นะครับ เบ้าขนมครกตาไก่เนี่ยหลุมเขาจะตื้น แต่ปากจะกว้างเพราะฉะนั้นเวลาแคะออกมาเนี่ยจะทำให้ฝา ชิ้นชิ้นอาหารเนี่ยชิ้นเบ้าขนมครกเนี่ยจะใหญ่มองแล้วน่าทานนะครับแต่ถ้าเกิดมาเป็นแบบอื่นเนี่ยเบ้ามันจะเล็กพอเหมือนว่าเราใส่กระทงแล้วเนี่ยมองน้อยมากเลยนะครับอันนี้มองใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเบ้าขนมครกโบราณเลยนะครับตาไก่เนี่ยมาก่อนนะครับมาก่อนแล้วก็ให้ความร้อนอมความร้อนได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเขาหนาหนักนะครับ ต่อมาแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเราใช้เหล็กเหล็กแผ่นนะครับเตาเนี่ยนะครับสามารถ ใช้เป็นเตาขนมครก สิงคโปร์ก็ได้ครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าหรือจะทำเป็นเตาขนมไข่ก็ได้ แค่เปลี่ยนเบ้าหรือทำหอยครกก็ใช้เบ้าขนมครกนี่แหละครับทำหอยครกได้เลยนะครับหรือจะผัดทอดๆกันแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันสารพัดประโยชน์นะครับเตาตัวนี้นะครับเป็นกระจายความร้อน เดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับ นะครับเตานี่เป็นใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะครับหัวปรับแรงดันต่ำห้ามใช้แรงดันสูงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ไฟมันแรงเกินไปนะครับอันนี้มีตัวปรับอากาศนะครับเนี่ยปรับอากาศ ต้องให้ออกมานิดนึงนะครับเข้าไปเดี๋ยว ไฟหม้อจะดำนะครับ กันนะครับ นี่ครับนะฮะไฟออกมาจะสวยนะครับแรงดันต่ำไฟจะออกมาอย่างนี้เราปรับอากาศได้นะครับเนี่ยฮะ ปึ๊บเปิดทางนี้วงนอกกับวงนอกวงในบางสูตรเขาก็ใช้แต่วงวงนอกอย่างเดียวนะวงในเขาก็ไม่ใช้นะเนี่ยแค่นี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดไฟมันแรงเกินไปเราก็ปรับตรงนี้ฮะปรับให้อ่อนลงได้นะปรับตรงนี้ปรับที่มือเรา นะครับปรับที่มือเราก็ใช้ได้แล้วนะครับก็เวลาแนะนำว่าถ้าซื้อเตาของเราแล้วจะใช้แผ่นกระจายความร้อนแนะนำ เปิดตรงกลางก่อนแล้วก็ให้วางวางแล้วค่อยมาปรับตรงนี้เอานะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่บางทีเนี่ยเราไปวางหมดเรียบร้อยแล้วมาเปิดทีหลังแล้วมันตกกระจายนะครับตกกระจาย นะฮะ ติดแล้วครับติดง่ายนะติดง่าย นะติดง่ายด้วยแล้วก็ไฟสวยปรับไฟได้อ่าเนี่ยปรับปุ๊บปรับตรงนี้นะฮะให้อากาศเข้าหน่อยนะครับไฟก็จะสวยอย่างนี้นะครับสวยอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนเบ้าขนมครก นี่ครับชุดนี้เบ้าขนมครกตาไก่ พอฝาปิด ก็พร้อมค้าขายได้แล้วนะครับ พร้อมค้าขายได้เลยนะครับครับแผ่นกระจายความร้อน แผ่นกระจายความร้อนประโยชน์ก็คือว่าบังลมด้านบนได้ด้วย นะครับบังลมด้านบนได้ด้วย แล้วก็ทำให้อ่าความร้อน ทั่วถึง แล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ครับ ที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ หรือซื้อไปแล้วมีปัญหาเราสามารถคุยกันทางไลน์หรือจะให้ทางร้านทำคลิปแก้ไขปัญหาได้นะครับ ช่องทางที่ซื้อกับเราเนี่ยถือว่าใกล้ชิดกับ ผู้ขายได้โดยตรงนะครับ ซื้อกับ